ในวันนี้เป็นวันพระนะเป็นวันพระ ก็มี หลักในการปฏิบัติ นะที่ ยังเข้าใจกันไม่ถูกต้อง นะและทำตามๆกันมานะเพื่อความถูกต้องก็ จะนำเสนอนะ ในอีก แง่มุมของความถูกต้อง นะ นั่นคือการ กรวดน้ำนะการกรวดน้ำ นะเพราะว่า หลังจากที่เรา นะไปทำบุญแล้วเนี่ยเวลา พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ให้พรนะก็จะมีการกรวดน้ำกัน นะที่ปฏิบัติตามๆกันมานะ ซึ่งการกรวดน้ำที่เราปฏิบัติกันมาก็มีการ นะ เขาเรียกว่าหลั่งน้ำ จากโถบ้าง จากจอกบ้างเนี่ยลงไปอีกภาชนะหนึ่ง นะหลังจากกรวดแล้วก็เอาน้ำนั้นไป เททิ้งที่โคนต้นไม้นะต้องเป็นต้นไม้ใหญ่บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยที่เราทำตามๆกันมานะแต่สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัส นะเป็นยังไงที่จะได้เข้าใจกัน การกรวดน้ำ ก็เป็นการอุทิศบุญกุศล นะที่เราได้ทำเพื่อไป ยังกับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะ ทีนี้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะได้รับบุญกุศลของสิ่งที่เรากรวดไปกรวดน้ำไปให้หรือทำแผ่ส่วนกุศลไปให้นั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ ว่ามีภพภูมิที่สามารถรับบุญกุศลของเราได้เนี่ยก็คือภพภูมิที่เรียกว่าเปรตวิสัย นะ ส่วนภพภูมิที่นอกเหนือจากนั้น ไม่สามารถที่จะรับ ส่วนกุศลอันนี้ได้ อย่างเช่นสัตว์นรก ก็มีอาหารของสัตว์นรกนะไม่สามารถจะรับบุญกุศลอันนี้ได้ เดรัจฉานก็มีอาหารของเดรัจฉานก็ไม่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ นะ มนุษย์ นะก็มีอาหารของมนุษย์ก็ไม่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ เทวดานั้นอยู่สูงกว่าเรา ไม่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ นะยังมีแต่เปรตวิสัยเท่านั้นเป็นภพภูมิที่สามารถรับบุญกุศลในการอุทิศของเราได้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำบุญแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำบุญชนิดไหนก็ตาม ให้ทำการอุทิศ หรือแผ่เมตตาก็ได้ที่เรารู้จักกันในนามของแผ่เมตตาเนี่ย นะ ไปยัง สรรพสัตว์เหล่านั้นนะ หน้าที่เราคือแผ่เมตตา อุทิศกุศลเท่านั้นเองส่วน จะได้รับหรือไม่ได้รับนั้นเป็นเรื่อง ของวิบากของแต่ละสัตว์นั้น นะหน้าที่เราคือกระทำไปตามเหตุส่วนผลนั้นเป็นเรื่องของผู้ที่ได้รับ นะเราจะไปหวังตรงนั้นนะ ตอนนี้การที่เราแผ่เมตตาบ่อยๆเนี่ย สิ่งที่จะได้สำหรับเราก็เราจะมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตา นะการเจริญเมตตาเนี่ยพระองค์บอกว่า ชั่วสูดดมของหอม นะใช้เวลาไม่นานนะมีอานิสงส์มากกว่าการสมาทานศีลห้านะ เพราะผู้ที่มีจิตเมตตา นะจะไม่มีความพยาบาทนะเมื่อไม่มีความพยาบาทนะ โทสะหรือความโกรธก็จะน้อยลง นะมันเป็นผลเป็นพวงกัน นะนี่คือสิ่งที่พระองค์ ตรัสเอาไว้นะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะว่าถ้า บุคคลที่จะแผ่เมตตาจะอุทิศบุญกุศลได้เนี่ยก็ต้องสร้างบุญกุศลนะก็จะเลยเป็นเหตุให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยไปทำบุญก่อนเมื่อได้บุญแล้วก็ถึงจะมาอุทิศบุญนะมันเป็นส่วนที่ดี นะการทำบุญการทำทานนะมันเป็นบาทฐานของการ เข้าสู่หลักธรรมนี้ง่ายนะผู้ที่มีจิต ที่ตระหนี่ถี่เหนียว จะไม่สามารถเข้ามาสู่หลักธรรมนี้ได้ นะ เพราะฉะนั้น การเจริญเมตตาหรือแผ่กุศลนั้นนะให้วางจิตนะปราศจากสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าจิตนะจิตที่ตั้งมั่นและถึงแผ่ออกไป ทุกทิศทุกทาง นะทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนและเบื้องต่ำ นะแผ่ไปทุกทิศทุกทางให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะเป็นสิ่งที่ควรจะทำ นะเพราะฉะนั้นหลังจากเรามีการสร้างบุญแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ให้ตั้งจิต นะตั้งจิตตั้งมั่นโดยปราศจากนิวรณ์แล้วก็แผ่ออกไป นะ นี่คือหลักในการแผ่เมตตาหรืออุทิศผลที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นการกรวดน้ำหรือไม่กรวดน้ำไม่ใช่สิ่งสำคัญ นะถ้าที่ใดมีการกรวดน้ำเราก็ทำตามกันไปได้แต่สิ่งสำคัญคือวางจิตให้ดีเท่านั้นเองนะนี่คือหลักปฏิบัติ สั้นๆนี่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในวันพระนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป และที่สำคัญนะให้กดติดตามด้วยครับ